ก็น่าจะออนไลน์แล้วมั้ง นะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับสำหรับการ live streaming ที่ Facebook คิดอยู่หลายวันเพราะว่า ปกติเราจะเจอกันบน YouTube ใช่ไหม แล้วก็จะเจอกันทุกวันพฤหัสบ้างวันศุกร์บ้างนะครับ ก็เมื่อ วัน พุธหรือพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ผมทำคลิป อัปโหลดขึ้นไปเป็นการเปิดบัญชีของ SCB Easy ซึ่งมันง่ายจริงๆท่านต้องเข้าใจก่อนว่าคือเกิดมาในชีวิตการลงทุนของผมเนี่ย8ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ไม่ต้องจ่ายค่าคอม50 บาท แล้วก็คือเราจะเปลี่ยนโบรกเกอร์หรือทำอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากว่าด้วยความส่วนตัวเนี่ยเป็นคน ขี้เกียจ ใช้คำว่าขี้เกียจแล้วกันนะครับ แต่ว่าเราชอบอะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่มันง่ายแล้วเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาใครมากนะครับอาศัยการพึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญ ก็เลยเอ้าโอเคก็ทำคลิปไปแล้วก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลองเปิดบัญชีเพราะว่าคือคุณมีเงินแค่หลักร้อยคุณก็ซื้อหุ้นได้แล้วเมื่อก่อนผมทำเป็นนักเขียนอยู่ซึ่งการที่เป็นนักเขียนเนี่ยเราก็พูดไปเลยครับบอกว่า คือเจ้านายผมเก่าเนี่ยชื่อพี่สันติโหลทองขออ้างชื่อนิดนึงนะครับสมัยก่อนผมเป็นนักเขียนอยู่บริษัทคอมเกมเมอร์ซึ่งพี่สันติเนี่ยมีอยู่หน้านึงคือทำผมจำชื่อคอลัมน์ไม่ได้นะครับ ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วก็เพื่อประโยชน์ของนักเล่นเกมจริงๆช่วงนั้นผมเริ่มลงทุนแล้วผมก็บอกพี่ติว่าพี่ติครับผมขอ เขียนบทความหนึ่งนะพี่นะชื่อว่า คนจนนะครับเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นผมขอกลับคำนิดนึงเป็นคนรวยเล่นหวยคนจนเนี่ยน่าจะเล่นหุ้น เพราะตอนนั้นเงินเดือนผมก็ไม่ได้มากอะไรครับก็ต้องบอกว่าเหลือเงินแค่บางส่วนเท่านั้นในการลงทุน ทำบทความไปก็คือไม่มีใครตอบสนองหรอกครับ <laughs> ไม่มีใครอยากจะทำกับเราหรอกเพราะเราคิดว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ อาจจะเสียสติไปแล้วในช่วงเวลานั้นแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราได้บอกสังคมออกไปนะครับจนถึงวันนึงเนี่ยวันที่เราสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้บ้างแล้ว นะครับก็ไปเปิดบัญชี SCB Easy ขึ้นมาซึ่งตัวบัญชีเนี่ยง่ายมากครับก็คือมีเงินแค่ 30,000 บาทแล้วก็ ไม่ต้องมีสลิปคุณไม่ต้องมายืนยันว่าคุณเป็นอะไรมากนะครับขอให้มี SCB Easy แล้วก็ไปเปิดได้เลย ในระหว่างพูดเนี่ยผมเห็น หัวใจ <laughs> วิ่งผ่านหน้าจอไปแล้วก็มีหน้าคนยิ้มด้วยอะไรด้วย ขอบคุณมากนะครับหลายๆคนที่เข้ามาฟังผมโม้ตอนนี้นะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกใจตรงที่ว่าคนของทาง SCB นะครับก็ ส่งอีเมลมาขอบคุณนะครับแล้วก็บอกว่าติดตามตัวหุ้นปันผลมาโดยตลอด ซึ่งในระหว่างการติดตาม ก็ ผมไม่รู้ว่าใครตามผมบ้างนะรู้แค่ว่าเรามีหน้าที่พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปแค่นั้นเองก็วันนี้เขาก็มีของขวัญมาให้ครับ <laughs> ซึ่ง ของขวัญนี้ก็เป็นของขวัญที่ส่งมาจาก ทาง SCB นะครับบริษัทหลักทรัพย์ของไทยพาณิชย์ นี่ครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับน้ำจิตน้ำใจที่มีให้กันคือ สมัยเนี้ยคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินก็ได้คือเราทำอะไรออกไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันดีแล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแล้วก็มีการตอบสนองในเชิงแบบเขาเรียกอะไรทั้งสัญลักษณ์แล้วก็ในเชิงของตัววัตถุ มันก็โอเคแหละครับก็ไม่ได้เป็นเงินเป็นทองอะไรนะครับคราวหน้าเป็นเช็คติดมาสัก1,000-2,000ก็ดี แต่เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าเขาให้อะไรมานะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไร หลายๆครั้งนะครับก็มีคนมาขอโฆษณาบน เว็บเพจแล้วก็ตัว Facebook ของหุ้นปันผลเหมือนกันนะครับผมก็ดูแล้วบางทีคอนเทนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องจ่ายเงินเลยอ่ะผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ต้องการตังค์นะครับผมต้องการแค่ว่าขอให้คุณมีข้อมูลที่ดีนะครับแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนด้วยกันก็พอ พอเป็นอย่างนั้นเขาก็ให้บัตรอะไรนะบัตรกำนัลพวกฮอสปอต หรืออะไรที่เป็นบุฟเฟ่มาเราก็พาครอบครัวไปกินก็แค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากนั้นเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูโอ้โหรู้สึกว่า <laughs> มันดูดีว่ะ <laughs> นะเราจริงเราไม่ได้คาดหวังหรอก คลิปนั้นก็มีคนดูไปประมาณหลักพันนะครับไม่ได้เยอะแยะแต่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องให้ด้วยเพราะว่าผมมีเงินที่เก็บในกระปุกอีก จำนวนเยอะพอสมควรนะครับก็เดี๋ยว ต้องโชว์ โอ้โห ห้องก็ร้อนเหลือเกิน <laughs> อยากติดแอร์เหลือเกินนี่ฮะ ก็จะเป็นเงินที่เก็บสะสมไว้ในโหลไง คือไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะแต่คิดว่ามันก็น่าจะ หลักร้อยเอาหลักร้อยแล้วกันหลักร้อยแล้วก็ซื้อหุ้นหลักร้อยให้ได้ปันผลสัก 7-8% ผมว่า คือมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครหลายๆคนบางคนบอกว่า เฮ้ยคุณต้องออมนะคุณต้องรู้จักการ เก็บออมคุณจะได้มีตังค์โถขอโทษครับ คือมันยังไม่รู้เลยว่าออมไปเพื่ออะไร แล้วมันจะออมทำไม <laughs> คือซื้ออะไรที่อยากได้ตอนนี้แล้วมันมีความสุขดีกว่าไหมคืออารมณ์ของคนมันเป็นแบบนี้คุณต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับมันมองไม่เห็นอนาคตไกลๆหรอกครับเอาแค่ข้างหน้าดีกว่าขอให้มีความสุขแค่เฉพาะหน้าก็โอเคแล้วฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับก็คือสื่อสารให้รู้ว่าไอ้แค่นี้มันได้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดคุณมีมากกว่านี้คุณจะได้เท่าไหร่นั่นแหละครับเขาถึงจะรู้ว่า ควรจะเก็บเพิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ควรจะเก็บเพิ่มยังไงบ้างอ่ะ เริ่มแรกนะครับสิ่งที่ผมได้เห็น จากแพ็กเกจที่ออกมาก็เป็นกระเป๋าครับ นี่ เป็นผ้ากำมะหยี่ครับก็ไม่ได้อวดหรอกนะแต่แค่บอกว่า เฮ้ย นะเราก็รู้สึกดีในความยินดีที่เราแบบว่ามีคนเห็นค่าเราอะปกติไม่ค่อยมีคนเห็นค่าผมเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรดีกว่านะเดี๋ยวให้ดู ช่วงนี้ Facebook Live นี่มันตอบสนองดีมากนะโอ้โหมีเพื่อนเก่ามาด้วยหลายคนนะฮะแล้วก็มีญาติพี่น้อง ขอบคุณนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์อีกนะ เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนดูเราเยอะหรอก 20-30 คนเราก็ดีใจแล้ว ก็เริ่มต้นครับ จะบอกจริงห้องแม่งโคตรร้อนเลย ใครอยากจะมาซับเหงื่อให้บ้าง <laughs> เชิญคุณเกษณีมาได้เลยนะฮะ อ่ะก็มี อย่างแรกครับ เป็นชื่อของผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-business department อันนี้ผมคิดว่าน่าจะให้ดูชื่อไม่ได้มั้งเนาะ มันไม่น่าจะได้ใช่ไหมอาจจะผิดอะไรหรือเปล่า แต่โอเคละหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ น่าจะแบบนี้ก็โอเคดูดีนะดูดีอยู่ แต่อยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไรมากกว่านะครับน่าจะเป็นสมุดจดมากกว่าเห็นไหม มันจะมี SCB โอ้ร้อน ออกมาเนี่ยก็เป็นโอ้โหโคตรเจ๋ง <laughs> จริงๆผมเพิ่งไปกด iPad Pro มาแต่ว่าเฮ้ยดูดีแม่งโคตรเจ๋งเลย แล้วคิดว่าคงไม่ได้ใช้หรอกเอาจริงๆนะไม่ได้ใช้ แต่สีดำม่วงเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือสีดำกับสีอะไรก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็จะเป็นสมุดโน้ตครับอันนี้คือหนึ่งอย่างที่ได้มา ก็ขอขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมแบบ บอกให้ว่ามันลงทุนยังไงอะไรอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือเป็นSustainable Growth นะครับน่าจะเป็นเรื่องของ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเติบโตมาได้ยังไงเป็นประวัติของตลาดหลักทรัพย์ในนี้ก็จะมี ปฏิทินแล้วก็มีสมุด หนังสืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์ เอาจริงๆ ก็คงไม่ได้ใช้อยู่ดี แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องดูหน่อยว่าเนื้อหาข้างในเป็นอะไรนะครับเพราะปกติผมไปที่รัชดาบ่อยก็ไปที่ตลาดทรัพย์บ่อยอยู่แล้วนะครับก็รู้ว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไง นอกจากนั้นก็จะมี ยังไม่จบ หมดแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับ Scb Security นะครับว่ามันคืออะไร โอ้แม่เจ้า เนี่ยเปิดแอร์ไหมคือถ้าบ้านผมมีแอร์เนี่ย <laughs> มันก็จะเปิด อยากให้มีช่วยมาติดได้หน่อยนะ กำลังคิดอยู่ว่าให้โฮมโปรเป็นสปอนเซอร์ดีกว่า <laughs> มาติดแอร์ให้กู นี่ ไม่รู้อะไรว่ะ อาจจะเป็นยาอมยาดมยาหม่องก็ได้ นะครับออกมาแพ็กเกจ สวยป่ะ สวยป่ะ ดูดีนะเอากลับหัวนี่หว่า <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ รู้ละนะครับเป็นUSB เป็นเขาเรียกอะไรอะ แบตเตอรี่ เป็นสำหรับแบตเตอรี่ไว้สำหรับชาร์จแบตนะครับ ใช้ได้นะสวยเลย มีใครอยากได้ไหม เอาไว้ชาร์จแบตไงพวก iPhone อะไรเงี้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะขอบคุณมากเลยนะครับก็ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะไปฝากให้กับ SCB ด้วยถ้าเกิดเขาอยากดูนะคนนั่งเหงื่อออก <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆแฟนๆแล้วก็คนที่ติดตามกันนะครับก็แค่อยากโชว์อ่ะ คือผมว่าคนทำดีก็ได้ดีแหละนะคุณลองไปทำอะไรที่มันดีๆบ้างอย่างเช่นเขาบอกว่าให้ปลูกป่าใช่ไหมโชว์เครื่องหมายอะไรวะงี้ใช่ไหม <laughs> นะขอบคุณเดี๋ยวไปเจอกันในรายการหุ้นเข้าตานะครับวันพฤหัสตอน 4 ทุ่มครึ่งฝากด้วยแล้วก็เจอหุ้นใหม่ๆโอ้ผมมีหุ้นอีกตัวหนึ่งแม่งโคตรเจ๋งเลยฮะเดี๋ยวไปคุยให้ฟัง อยากได้ใช่ไหมอยากได้เลยไหมแจกเลยเหรอให้แจกเลยเหรอ ให้แจกเดี๋ยวไปแจกในรายการหุ้นเข้าตาดีกว่านะ นะเดี๋ยวไปเจอกันในหุ้นเข้าตาวันพฤหัสตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย